บทที่ สามสิบ พยานปากเอก หัวชีวินกำลังจะระเบิด ชายหนุ่มใช้มือสั่นเทากุมมันไว้ เหงื่อเปียกชื้นร่องมือ เขารู้สึกหนาวเยือกอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่แอร์ปิดตั้งแต่หกโมงแล้ว ม่านกำมะหยี่สีดำกำลังทอดคลุมท้องฟ้าภายนอกในอีกไม่เกินสิบนาที แสงขาวเขียวจากนีออนฝังเพดานกระพริบเป็นจังหวะ ตกกระทบสมุดบัญชีที่กางอ้าออก ชวนให้ปวดลูกตาและเพิ่มความเครียดทวีคูณ ไม่มีใครเหลือในธนาคารนอกจากหน่วยรักษาความปลอดภัยด้านนอก ชีวินกลับบ้านเป็นคนสุดท้าย ตัวเลขตรงหน้าพร่ามัว กระนั้นเขาก็พยายามกดเครื่องคิดเลขซ้ำๆซากๆ เสียงเครื่องจักรพิมพ์ตัวเลขลงบนกระดาษขาวดังแกรกๆทุกครั้งที่เขากดเครื่องหมายบวก สองสามเจ็ดสี่ห้าจุดศูนย์เจ็ด หนึ่งสามหกเก้าเจ็ดเจ็ดสี่จุดเก้าห้า โว้ย ทำไมต้องโอนเงินเป็นจุดมากมายอย่างนี้ เขาเดือดดาล นี่เป็นครั้งที่หกแล้วที่เขานั่งบวกเลขซ้ำซาก โดยที่ผลลัพธ์ไม่เคยตรงกันเลย อาจเป็นได้ว่าจดเลขผิด ทำให้ผลการบวกด้วยมือไม่ตรงกับคอมพิวเตอร์ หรือไม่เขาก็ใจลอยขยำไบโอลงตะกร้าขยะในช่วงเช้า ระยะหลังๆนี้ ชีวินทำงานเลวลงมาก ผู้จัดการธนาคารเรียกพบ ลูกค้าด่า รุ่นน้องเยาะเย้ย เขาคงแก่ตัวลง หัวสมองไม่ฉับไวเช่นเด็กใหม่ และวันหนึ่ง ซองขาวคงยื่นมาตรงหน้าพร้อมรอยยิ้มเหี้ยม กับคำพูดที่ว่า เสียใจด้วย คุณขาดประสิทธิภาพ ในโลกธุรกิจ ทุกคนพยายามปีนขึ้นไปยืนบนบ่าของคนรอบข้าง เขารู้ตัวว่าไม่เหมาะกับงานนี้ แต่เขาไม่มีที่ไป ความกดดันในอาชีพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนภูเขาไฟที่เตรียมจะระเบิด ปรากฏการณ์บ่งชี้ที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือ ทุกครั้งที่เครียด ชีวินจะเห็นภาพผู้หญิงตาเหลือกลานปรากฏขึ้นในหัวสมอง มันอาจเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ครึ่งชั่วโมงถัดมา นักบัญชีวัยสามสิบก็เดินออกจากด้านหลังของธนาคารด้วยท่าทีอิดโรย ภาพหญิงร่านโลกีตาเหลือกผุดขึ้นในสมองอีกครั้ง ขณะที่ชีวินฝ่าความมืดไปตามถนนปลอดผู้คนเพื่อกลับบ้าน เขาเลี้ยวรถไปทางซอยลัดที่มีตึกร้าง แสงไฟจากหลอดข้างถนนส่องเห็นตัวอักษรพ่นที่ผนังตึกอ่านได้ความว่า ชกน พ่อทุกคน เสียงคนตวาดสลับกับเสียงผู้หญิงหัวเราะคิกคักดังที่มุมตึกขณะที่ชีวินเดินผ่าน อย่าถูกตัวกูนะอีโสโครก ชายผอมสกปรกผมยาวถึงบ่ากำลังเอามือดันหญิงวัยดึกออกห่าง มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นพวกหากินระดับล่าง กลิ่นเหล้าราคาถูกโชยจากร่างใครชีวินจำแนกไม่ได้ หน่อยนะไอ้นั่นตายด้านแล้วเหรอ เธอยึดเสื้อไว้ หัวเราะคิกคัก ใบหน้าเธอโปะเครื่องสำอางเหมือนงิ้วปากแดงสด ปล่อยกูนะอีสัตว์ เสียงชายลิ้นคับปากสองมือขยำหน้าอกหญิงโสเภณีบีบอย่างแรง เธอร้องลั่น เล็บยาวสีแดงเพลิงข่วนหน้าชายขี้เมา ตามมาด้วยคำด่าเป็นชุด ห่าเอ้ยไม่เอาแต่จับฟรี ชีวินเดินผ่านไปทิ้งเสียงทะเลาะลงเล้งไว้เบื้องหลังเคยเห็นจนชินเพราะต้องกลับทางนี้ประจำ แต่แล้ว อะไรบางอย่างทำให้เขาหยุดเดิน ภาพหญิงตาเหลือกลานปรากฏในหัวสมองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันรุนแรงเสียจนต้องเดินย้อนกลับตามทางเดิมที่มืดและสกปรกช้าๆเขาสวนกับชายขี้เมาเมื่อครู่ซึ่งกำลังเอามือถูรอยเล็บที่สองแก้มพลางสบถไม่ได้สับ ในซอกมุมตึก หญิงวัยดึกกำลังยืนพิงผนังสูบบุหรี่เงียบๆเธอไม่สนใจที่จะตอแยหนุ่มแบงค์ผูกไท เพราะรู้ว่าไม่มีทางได้แอมเงินในกระเป๋า ชีวินเดินผ่านไปนิดหนึ่งก็ย้อนกลับมาอีก หยุดรีรอ สนเหรอ หญิงเร่บริการดึงบุหรี่ออกจากปาก ถามอย่างไม่แน่ใจ ตาพองด้วยความหวัง ชีวินลังเลและสับสน อะไรบางอย่างกำลังก่อขึ้นในกาย ความเร่าร้อนเสียงหายใจ หัวใจเต้นรัว คอแห้งผาก เอาจริงเหรอพ่อหนุ่มหล่อ เธอขยับเข้าจนชิด ได้กลิ่นน้ำหอมฉุน มือคว้าหมับที่หว่างขาชายหนุ่ม คลึงเคล้าอย่างมีชั้นเชิง โอ้ ดีจริง ชีวินหันซ้ายขวาไม่มีใครเลย เขาสูดหายใจดันร่างอวบขาวเข้าไปในมุมมืด อุ๊ยตาย ส้มหล่น เธอร้องเสียงดัดจริต ร่างสมส่วนอัดร่างอวบขาวเข้ากับผนังตึก หอบหายใจที อารมณ์พลุ่งพล่าน ความกดดันที่เก็บกดไว้กำลังจะล้นทะลักออกมา ใจเย็นๆจะรีบไปถึงไหน เสียงเธออุทานอย่างพึงใจขณะที่สองมือโอบร่างชายหนุ่มไว้ ทันใดนั้น ลำคอขาวสะอาดก็ถูกรวบด้วยฝ่ามือหนาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เธอพยายามดิ้นอึกอักแต่ถูกอัดติดไว้กับผนัง ปากอ้าพงาบพงาบเหมือนปลาลอยคอหาอากาศ และด้วยแรงแค้นเพียงเล็กน้อย ชีวินก็รู้สึกได้ถึงกระดูกอ่อนชิ้นเล็กๆในคอหอยหักดังกรอบ พักหนึ่งเธอก็แน่นิ่ง แขนตกห้อยข้างตัว ร่างอวบทรุดลงกองกับพื้น สองตาเหลือกเห็นเป็นจุดคู่ขาวในความมืด เขาปล่อยมือและยืนโงนเงนจ้องดูร่างที่ไร้วิญญาณของเธอด้วยอาการตกตะลึง สับสนกับสิ่งที่ทำลงไป พลันร่างสูงก็งุ้มลงเหมือนลูกโป่งถูกปล่อยลม กลิ่นน้ำครำโชยมาตามลม มีเสียงคนอุทาน ชีวินหันขวับ ชายขี้เมาเมื่อครู่ยืนอยู่ที่มุมตึก คงเห็นเหตุการณ์ที่เกิดในความมืด เขาวิ่งหนีไปก่อนที่ชีวินจะตัดสินใจทำอย่างหนึ่งอย่างใด หนุ่มแบงค์กลับบ้านด้วยความรู้สึกสับสนอะไรทำให้เขาฆ่าผู้หญิงคนนั้น ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเริ่มทำหน้าที่พร้อมๆกับสัญชาตญาณเอาตัวรอด ไม่ว่าอย่างไร สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือปกป้องตัวเองให้พ้นจากความผิด เหตุการณ์เกิดเกือบชั่วโมงมาแล้ว แต่ถึงบัดนี้อาจยังไม่มีใครเห็นศพ เพราะร่างของเธอกองอยู่ในซอกตึกมืด เขาน่าจะกลับไปที่เกิดเหตุ เอาศพไปฝังหรือทำลายเสีย เรื่องทุกอย่างคงจบ เพราะคนตายคงเป็นพวกสัญจรเร่ร่อนไร้หลักแหล่ง หายไปก็ไม่มีใครสนใจติดตาม หนุ่มร่างใหญ่เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่รองเท้าผ้าใบ หาถุงใบใหญ่ติดมือกลับไปที่เกิดเหตุ แต่ขณะเดินลัดเลาะตามซอยเขาเกิดเฉลียวใจคิดได้ว่า หากขี้เมาคนนั้นวิ่งโร่ไปแจ้งความ และตำรวจมาซุ่มรอที่เกิดเหตุแล้ว ก็เท่ากับเขาเดินเข้าหากับดักดีๆนี่เอง ที่จริงชายขี้เมานั่นก็ไม่เคยรู้จักชีวิน มันอาจบอกรูปพรรณสันฐานฆาตกรได้เพียงคลุมเครือ ไม่แน่ว่าตำรวจอาจไม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไรเลยที่จะสาวมาถึงตัวได้ถ้าชีวินไม่กระโตกกระตากทำตัวให้เป็นพิรุธเสียเอง หรือบางทีขี้เมาคนนั้นอาจไม่ไปแจ้งความตำรวจเลยด้วยซ้ำใครจะไปรู้ แต่อะไรล่ะคือความเป็นจริงขณะนี้ ชายขี้เมาไปแจ้งความหรือยัง ตำรวจพบศพหรือยัง ตำรวจมีข้อมูลมากน้อยเพียงไร ชีวินตัดสินใจกลับบ้านไม่กล้าเคลื่อนไหว แปลกที่คืนนั้นผ่านไปอย่างสงบ ชีวินนอนหลับสบายความกดดันหายไปเหลือเพียงความกังวล ชายหนุ่มลุกอาบน้ำแต่เช้าแต่งตัวไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นเพียงความฝันอันเลือนราง เขาไม่เข้าใจสภาพจิตใจของตัวเองเหมือนกัน ทุกอย่างช่างง่ายดายเหลือเชื่อ เขาแวะซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าขณะเดินไปทำงานโดยใช้ถนนใหญ่ เลี่ยงการใช้ซอยลัด หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวเล็กๆว่า ตำรวจพบศพหญิงโสเภณีตายในซอกตึก ฆาตกรบีบคอจนตาย ในข่าวไม่มีการกล่าวถึงชายขี้เมาหรือพยานแต่อย่างใด ตำรวจแสดงความหนักใจเพราะไม่มีหลักฐานใดๆหลงเหลือในที่เกิดเหตุ สันนิษฐานว่าอาจเป็นพวกโรคจิตหรือผู้ตายทะเลาะวิวาทกับฆาตกร ชีวินถึงที่ทำงานแต่เช้าด้วยอารมณ์มั่นคง เขาทำงานได้ดีแม้จะกังวลและหันไปมองที่ประตูบ่อยๆว่าตำรวจจะเข้ามาจับกุมเมื่อไรก็ตาม จนบ่ายแก่ๆชีวินเริ่มมั่นใจว่าตำรวจยังไม่ได้เบาะแสคืบหน้า เห็นชัดว่ากุญแจสำคัญอยู่ที่ชายขี้เมาคนนั้น ถ้าตำรวจหาตัวพยานปากเอกได้เขาก็เสร็จแน่ เพราะเป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด หลังเลิกงานชีวินบวกเลขครั้งเดียวถูกต้องหมด เขาฮัมเพลงเบาๆขณะก้าวออกจากธนาคาร คืนนี้เขามีภารกิจที่ต้องกระทำอีกเพื่อให้ปัญหายุติ หลังจากกลับถึงบ้านออกกำลังกายอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย ชายหนุ่มแต่งกายด้วยชุดทะมัดทะแมงสีดำหยิบมีดพับใส่กระเป๋า สวมรองเท้าผ้าใบเดินออกจากบ้านเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เขาตรงไปที่แหล่งซ่องสุมของพวกขี้เมาและสิงดมกาวใต้ทางด่วนแถบนั้น สอดสายสายตาหาคนที่ต้องการ ไม่มี มันอาจไปเมาอยู่ที่ไหนอื่น ชีวินลองย้ายไปที่ร้านขายเหล้าริมคลองสวนสาธารณะและแหล่งซ่องสุมอื่นๆแต่ก็หาชายขี้เมาไม่พบ เขาอยากตัดวงจรให้ขาด ถ้าขี้เมาตายไปอีกคนคงไม่มีใครใส่ใจ และความปลอดภัยของตัวเขาก็จะได้รับประกันโดยสมบูรณ์ แต่มันหายไปไหนกันเล่า ชายหนุ่มกลับถึงบ้านหลังเที่ยงคืนรู้สึกหงุดหงิด ต้องหาตัวมันให้ได้ก่อนถึงหูตำรวจ หนังสือพิมพ์วันถัดมาพูดถึงการตายของหญิงโสเภณีริมถนนอีกเล็กน้อย ตำรวจได้เบาะแสเพิ่มขึ้นและเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอย่าสัญจรไปในทางเปลี่ยวโดยลำพัง ชีวินอยากรู้ว่าเบาะแสที่ตำรวจได้เพิ่มอีกเล็กน้อยคืออะไร แต่เขาไม่มีทางสืบรู้ ตำรวจอาจจับตาดูความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ก็ได้ หรือตรงข้าม ตำรวจอาจแกล้งปล่อยข่าวเพื่อให้เขาออกมากระโดดโลดเต้น เช่นที่เขาออกไปคว้าน้ำเหลวเมื่อคืน ชายหนุ่มไม่แน่ใจว่าการตามล่าชายขี้เมาเป็นสิ่งถูกหรือผิด แต่เขาตัดสินใจโทรไปลาป่วยและออกตระเวนหาตัวชายขี้เมาตอนกลางวัน เพราะทนนั่งทำงานต่อไปไม่ไหว เขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นชายคนนี้นอนคู้อยู่ตามพื้นตอนเช้าๆ หรือบางทีก็เมาหัวปักอยู่ในสวนสาธารณะ เขาจะลองหาตัวดูอีกที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ให้ผิดปกติหรือมีพิรุธ เช้าจนบ่าย ชีวินคว้าน้ำเหลว เขาเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์ไม่ง่ายอย่างที่คิด ตำรวจคงได้เบาะแสบ้างแล้ว หรือบางทีขี้เมานั่นอาจอยู่ในอารักขาของตำรวจแล้วก็ได้ ชายหนุ่มกลับบ้าน เริ่มชั่งสถานการณ์ หนึ่งคือหนีไปเสียแต่เดี๋ยวนี้ สอง รอดูเหตุการณ์ไปอีกสักวันสองวัน การหนีไปคือการยอมรับผิด แต่ถ้าทำไม่รู้ไม่ชี้ อาจไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ เขาวิตกจริตเกินไปหรือเปล่า เขาตัดสินใจลาหยุดอีกวัน ชีวินโทรไปที่ทำงานหาเพื่อนสนิทเรื่องลาป่วย แต่แล้วเขากลับได้ข่าวที่น่าตกใจ ตำรวจโทรไปที่ธนาคาร ถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขา ตำรวจคงรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว จากคำให้การของพยานปากเอก ชีวินตัดสินใจหนี แต่ยังไม่ทันได้ขยับตัวไปเก็บเสื้อผ้า เสียงเคาะประตูห้องพักก็ดังขึ้น ตำรวจสองนายยืนรอเขาอยู่แล้วหน้าประตู ชีวินไม่พูดหรือถามอะไรทั้งสิ้น เขาถูกพามาที่โรงพัก แวบหนึ่งเมื่อถึงโรงพัก เขาเห็นหลังชายขี้เมาอยู่ไวๆที่ห้องถัดไป เขาถูกนำเข้าไปในห้องกระจกทึบโดยทันที แม้จะไม่ได้เรียนกฎหมายมาโดยตรง เขาก็พอจะรู้สิทธิ์ของผู้ต้องหา ชายหนุ่มตั้งใจจะไม่ให้การใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะได้ปรึกษาทนายเสียก่อน ชีวินเชื่อว่าเขาอาจหลุดคดีได้ หากสามารถแก้ต่างได้หนักแน่นพอ เช่นว่าพยานขี้เมา ไร้หลักแหล่งไม่น่าเชื่อถือ เห็นเหตุการณ์ในความมืด อาจจำคนผิดก็ได้ ทางต่อสู้ยังพอมี นายตำรวจมีอายุท่าทางเคร่งขรึม เดินรีบเร่งเข้ามาในห้อง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขานั่งลงตรงฝั่งตรงข้าม ก้มหน้าอ่านข้อมูลในแฟ้ม ชีวินสูงสุขสมบูรณ์ พนักงานบัญชีธนาคารเกษตรกิจ อายุสามสิบ โสด ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร การศึกษาปริญญาตรีบัญชี ถูกไหม ชีวินไม่ตอบ คดีโสเภณีถูกบีบคอตายอย่างเหี้ยมโหดนับว่าสะเทือนขวัญประชาชนในพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอย่างมาก เบาะแสแทบหาไม่ได้เลย ดีที่มีผู้เห็นเบาะแสช่วยให้การอันเป็นประโยชน์ทำให้เราสืบจนถึงตัวฆาตกรได้ ชีวินก้มหน้านิ่งตำรวจอาจหลอกให้เขาสารภาพ เราจำเป็นต้องได้พยานปากสำคัญ และโชคดีที่เราหาตัวได้ พร้อมพยานแวดล้อมอีกหลายคนจนฆาตกรไม่มีทางดิ้นหลุด จบสิ้นกัน ชีวิต อนาคต ความฝันที่วาดไว้ โทษถึงประหารไหมครับ นั่นคือประโยคแรกที่ชีวินพูด อืม อันนี้แล้วแต่ศาล ขึ้นกับว่าจะยอมให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีมากน้อยเพียงไร ถ้ายอมให้การ โทษก็อาจบรรเทาลงได้ เพราะคดีนี้มีพยานรู้เห็นสำคัญเพียงคนเดียว ชีวินก้มหน้า ตัดสินใจไม่ถูก สารภาพแต่เนิ่นๆ หรือจะรอให้จำนนด้วยหลักฐาน แต่เท่าที่สอบสวนจนถึงเวลานี้แล้ว ผมว่าฆาตกรคงไม่ยอมสารภาพง่ายๆ ผมขอเล่าความคืบหน้าคดีที่เราสืบได้ให้คุณฟังโดยย่อนะ เพราะผมมีงานอื่นอีกหลายคดี เท่าที่ได้ข้อมูลตอนนี้ คือมีพยานเห็นฆาตกรเดินเข้าไปในซอย ต่อมามีคนได้ยินเสียงฆาตกรทะเลาะกับผู้ตายด้วยเรื่องอะไรก็ไม่แน่ใจ หลังจากนั้นมีคนเห็นฆาตกรวิ่งออกมาจากซอย เราจึงไปจับตัวฆาตกรมาสอบสวน ซึ่งก็ให้การวกวน จำเหตุการณ์เวลานั้นไม่ได้ เพราะเมามาก แต่เราพบแผลข่วนที่หน้าเป็นทางยาว เชื่อว่าเกิดจากการต่อสู้กับผู้ตาย เป็นครั้งแรกที่ชีวินเงยหน้ามองนายตำรวจ และไม่คิดถึงทนายอีกต่อไป มีพลเมืองดีแจ้งว่าเห็นคุณเดินเข้าไปในซอยช่วงเวลานั้นพอดี เราเชื่อว่าคุณคงเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่าพยานอื่นๆทุกคน หรืออาจเป็นเหตุฆาตกรรมด้วยซ้ำไป ผมเลยส่งเจ้าหน้าที่ไปเชิญคุณมาที่นี่ เพื่อให้การในฐานะพยานปากเอก หวังว่าคุณคงให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อกำจัดคนชั่วให้หมดไปจากสังคม ชีวินยืดอก หายใจเต็มปอด ผมยินดีเป็นพยานเต็มที่ครับ จบบริบูรณ์ หนังสือเสียงเรื่อง คนดีตายหมดแล้ว เขียนโดย สรจักร สำนักพิมพ์ แพรวสำนักพิมพ์ อ่านโดย กันพลสงคราม สงวนลิขสิทธิ์โดย บริษัท Amarinbooks พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่ง จำกัดมหาชน
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks